ทางเดินของคนตาย ข้อที่ 3 ทางเดินของคนสู่รูปพรหม รูปานัง คมนมัคโค อะยัง สัมมาสติ สัมมาสมาธิ รูปานัง คือ รูปพรหมทั้ง 11 ภพภูมิ คมนมัคโค คือทางเดินสู่รูปพรหม 11 ภพภูมินี้ อยังสัมมาสติ คือการเจริญสติปัฏฐานสี่อันเป็นบัญญัติ มีอสุภะ 10 จตุธาตุวัฏฐานหนึ่ง อาหาเรปฏิกูลสัญญาหนึ่ง อัปปมัญญาสี่ เป็นต้น รวมเรียกว่า สมถะ 40 ประการ สัมมาสมาธิ คือการทำจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในสมถะทั้ง 40 ประการนั้น คำว่าสัมมาสติ หมายถึง ความระลึกถูกต้องโดยไม่ลืมสมถะทั้ง 40 ประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่าสัมมาสมาธิ หมายถึง การมีจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในสมถะทั้ง 40 ประการนั้น การปฏิบัติที่เอาสติกับสมาธินำหน้า คือการไม่ลืมทำจิตใจตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์บริกรรมต่างๆ จนได้ฌาน เป็นเหตุให้เกิดรูปกุศลจิตห้าดวง เมื่อตายไป รูปวิบากจิตห้าดวง จึงส่งผลให้ไปเกิดในรูปพรหม 11 ภพภูมิ